สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนวัฒน์ รับบทเป็นท้าวยศวิมลครับ และผู้พากย์เสียงครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงกัลยา รับบทเป็นนางจันทาและคนพากย์เสียงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปภาวดี รับบทเป็นนางจันเทวีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายโชคชัย รับบทเป็นสังข์ทองครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์พัฒน์ รับบทเป็นผู้ติดตามพระมเหสีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยพร รับบทเป็นผู้ติดตามพระมเหสีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตติกร รับบทเป็นหมอตำแยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรเทพ รับบทเป็นโหรหลวงครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรภัทร รับบทเป็นเสนาครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนิวัฒน์ รับบทเป็นเสนาครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายโชคอนันต์ รับบทเป็นตาครับ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงหนึ่งธิดา รับบทเป็นยายค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายณัฐกร รับบทเป็นเทวดาครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายฐิติพงศ์รับบทเป็นไก่ครับ
ข้ามีนามว่าท้าวยศวิมล ผู้ครองเมืองยศวิมล มีมเหสีสองคนชื่อว่านางจันเทวีและนางจันทา
ทำไมท้าวยศวิมลถึงรักนางจันเทวีมากกว่าฉัน
โอ๊ย ฉันปวดท้องไม่ไหวแล้ว
อีกทีนางจันเทวีใกล้คลอดแล้ว มาเดี๋ยวฉันช่วยทำคลอดให้ 1 2 3
คือ
1 2 3ฮึทำไมพระโอรสถึงคลอดออกมาเป็นหอยสังข์
เจ้าจงทำนายว่าลูกที่เป็นหอยสังข์ของนางจันเทวีจะนำภัยพิบัติมาให้บ้านเมืองล่มจม
ขอรับ ท้าวยศวิมล ลูกที่เป็นหอยสังข์จะนำภัยพิบัติมาให้บ้านเมืองล่มจมขอรับ
นางจันเทวี เจ้าจงออกไปจากเมืองนี้เถิด
ข้าขอตามพระมเหสีไปด้วยได้ไหม
พวกเจ้าไม่ต้องตามข้าไปหรอก ข้าหมดบุญวาสนาที่จะได้อยู่ที่นี่แล้ว
เสนาทั้งสองจงไปส่งนางจันเทวี
ได้ขอรับ ไปลงเรือ
พูดดีๆหน่อยสิ
วันนี้ผ่านมา15 วันแล้วได้เวลาส่งมเหสีลงเรือแล้ว ไปลงเรือ
พูดดีๆหน่อยสิ
ข้าเจ้าได้ดาบเล่มนี้
หยุดนะ อย่างน้อยเขาก็เคยเป็นเจ้านายเรานะ มันจะเป็นบาปติดตัวนะ
งั้นเทียนที่ข้าต้องขอคนต้องขอลาแล้ว
งั้นข้าขอลาก่อนนะ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเข้าป่าเลย ครั้งลูกคลอดฉันก็ต้องโดนขับไล่ เป็นเพราะจันทากับโหราใส่ความให้ร้ายฉันกับลูก เคราะห์ซ้ำกรรมชัดเสนาก็จะฆ่าฟันฉันอีก ร้อนจังเลย เอ๊ะ นั่นบ้านของใครอยู่กลางป่านะ สวัสดีจ้ะตากับยาย ตา แกมีชู้เหรอ นัดกันมาถึงที่นี่เลยเหรอ
ไม่ใช่ ฉันแก่ขนาดนี้แล้ว นางก็คลอดลูกคลอหลานแล้ว จะเป็นชู้ได้อย่างไร
ฉันชื่อจันเทวีจ้ะ ตั้งแต่ฉันคลอดลูกออกมาเป็นหอยสัง ฉันก็โดนขับไล่ออกจากในวัง เพราะพระสวามีของฉันเชื่อในคำทำนายของโหราว่าลูกของฉันจะนำภัยพิบัติมาให้บ้านเมืองล่มจม น่าสงสารเสียจริง
น่าสงสารเสียจริงมาจ้ะงั้นมาอยู่กระท่อมบ้านป่ากับตายายเถอะ
มาจ้ะ งั้นมาอยู่กระท่อมบ้านป่ากับตายายเถิด ขอบคุณนะจ๊ะตากับยาย ทุกวันฉันตักน้ำ ตำข้าว เก็บผัก หักฟืน ผ่านไป5 ปีแล้ว ลูกของฉันก็ไม่เคยออกมาช่วยฉันเลย ตอนนี้รุ่งเช้าแล้วเอาข้าวไปตากที่ลานหน้าบ้านแล้วออกไปเก็บผักในป่าดีกว่า
น่าสงสารนางจันเทวีเสียจริง ข้าเสกให้หอยสังข์มาเกิด หอยสังข์เป็นผู้มีบุญบารมี เติบโตไปจะได้คู่ครองกับนางรจนา หลังจากนั้นทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้น ให้แม่กับลูกเขาได้พบกันดีกว่า ไก่ป่าจงออกมา
กุ๊กกุ๊กกุ๊กเอ๊กเอ๊กแม่ไม่อยู่แล้ว ตอนนี้มีไก่มากินข้าวที่แม่ตากไว้ ออกไปช่วยไล่ไก่ป่าดีกว่า ข้าจะเก็บข้าวไว้เหมือนเดิม และทำอาหารไว้รอแม่กลับมาดีกว่า
กลับบ้านดีกว่า เอ๊ะ ใครอยู่หน้าประตูบ้าน เข้าไปดูดีกว่า
แม่กลับมาแล้ว ตักป้อนหอยสังดีกว่า
เอ๊ะ เด็กคนเมื่อกี้ลูกใครกันนะ แล้วหายไปไหนเนี่ย เข้าไปดูในบ้านดีกว่า ในบ้านก็ไม่มี หรือว่าเป็นผีมาหลอกฉันนะ เอ๊ะ ใครทำกับข้าวไว้เนี่ย อาจจะเป็นตายาย ลองไปถามดูดีกว่า ตายายจ๊ะ ได้ทำกับข้าวไว้ให้ฉันหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ได้ทำนะ
แปลกใจจั พรุ่งนี้เช้าลองแสร้งออกไปเก็บผักในป่าแล้วไปแอบดูดีกว่า
ทางสะดวก แม่ออกไปแล้ว ไปเล่นกรวดเล่นทรายหน้าบ้านดีกว่า
โอ้ลูกของฉันช่างน่ารักเสียจริง แอบอยู่ในหอยตั้งนาน ครั้งนี้แหละฉันต้องไปทุบหอยสังข์ให้ได้
แม่จ๋าทุบหอยสังหนูทำไม แม่ไม่รักหนูแล้วเหรอจ๊ะ
ขวัญเอ้ยขวัญมาแม่ขอโทษนะลูก มาอยู่กับแม่เถิดไม่ต้องอยู่ในหอยสังข์แล้ว สิ้นเคราะห์สิ้นกรรมแล้วนะลูก ตาจ๋ายายจ๋ามาดูลูกฉันสิจ๊ะ
โอ้ ช่างรูปงามเสียจริง
นี่ลูกเจ้าจริงๆหรือ ช่างน่าเอ็นดูจังเลย ขอตากับยายกอดหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ขอตากับยายกอดได้หน่อย
ได้จ้ะ